เอาหมอลำแม่ยิ่งนี่มาหลายคนเออมาหกอัน เสียให้อันน้อยๆนี่เฮ็ดก่อนกันเพิ่นจะรอด อืม อันนี้หมอลำภูมิดินเออมานี่ก่อนเจ้าอีน่าเอออันนี้แม่นหลานสาวพ่อใหญ่บุญพ่อ ลูกหมอลำอินตา หมอลำอินตานี่อ้ายหมอลำอินแตง เออเพราะว่าพ่อใหญ่บุญทองมีลูกสามคนมีอินตองอินตาอินแตงผู้นี้ผู้มาดินนี่ก็ลูกพระอิน แต่ว่าพระอินนี่เขียวเนี่ยจะหน่อย เออโอ้ยสีก็จะมันงามเนาะนางเนาะ เออคือบักหวา นี่นี่นี่นะเดี๋ยวมาตาเขียวใส่ไฟละเจ้างามเขียว โอ้ยบักหวามันก็งามตัวลำสีชมพู ถ้าว่าดำบักหวาสีชมพูหายาก เอา ตบมือสวดสวดให้หมอลำหน่อยเน่จักบาท เอออันนี้รุ่นสืบทอด อ่านชื่อไปในเรื่องเด้อ
ลอยเอ๋ยแกงเจ้าโอปลอย หลานหัวลำพุ่งมาลิ้นลำแล้วให้เสียซอยเลยเด้อเอา หากเสียงน้ำลูกตาฟังแล้วอย่าปล่อยดาได้เด้อ ป่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ หลานขอย่อมือนบคนฟังทุกทุกทาง เป็นลูกหลานหมอลำสืบแทนมูลพอไว้ทางลำไตใส่แกง ทำน้องลำบ่ทันเห็นอย่าเฝ้าแล่นไปนี้ เสียงลำนั้นบ่ทันดีโปรดอภัยเด้อค่ะ สาวผู้มาลิ้นหลานหลาผู้แม่ลำใหม่ๆสืบทอดมูลพอไว้บ่ยอมให้เสื่อมสูญเสื่อมสูญบ่ยอมให้เสื่อมสูญ หากสาวเมืองหมอลำบ่ยอมให้ตกต่ำ
หลานหน่อยขอขอบใจ โอ้ยอันนี้เป็นหลานสาวพออยู่บนท้องบอกพ่อใหญ่เจ้าแต้งให้ยากคนอีกหรือมันสั่งพก ภูเขาห้องน้ำเป็นยอมากประทับสั่ง เอาบันบันนี้ผู้นี้เป็น หมอลำอิงดาวัน เอออันนี้กับพ่อเพิ่นนี่พ่อใหญ่เพิ่นเป็นหมอลำเรื่องต่อก่อน พ่อเพิ่นเป็นหมอลำไต่หลานพ่ออยู่บนหลับ สิแม่นลูกผู้นี้ก็หนาคือกันเนี่ยลูกเจ้าบอก บอกแม่นแล้วว่าลูกเมีย หมอลำอิงลาวันกำลังเฮียนในก่อนหมู่คือกันเอามาสอบเออปัญหาปีหน้าปีฮื้อเพิ่นสิเกณฑ์เอาตบมือให้หมอลำหน่อยอีกแน่จักบาทหนึ่ง เฮ้ยนกงามเผยนั่น ยิงเรื่องอะไรนี่ โอ้ยเสียดาย
จังว่าผัวเอ้ยผัวเจ้าผัวผัวมาใคร หลานเป็นหมอลำใหม่ขอกราบไหว้วันทา ขอผู้แพงลูกตาพร้อมทั้งป้าทั้งแม่ผู้ฟัง เอ่ย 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 ก่อนอื่น หาพ่อน้องเกศเก้าถึงเทพเทพา ทางกินสวนในฟ้าเดินซอย ขอให้เสียงหลานน้อยให้ลำดีลำมวน เพราะอะไรนี่ให้เสียส่วนให้ดีล้วนลืมเขา ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหมอลำเก่ามนต์ขัง ขอให้เสียงอีนางดังเด่นไปไกลกอง ให้ผู้ฟังย่อยองเสียงในห้องแจ็คสัน อันลูกก็เป็นมือคือให้ดีขึ้นคือกูแนว เว้าอีหยังให้ฟังแก้วบ่นอนแนวไว้ที่ ขอให้เสียงใสดีดังคือแมงห่วง ให้มาฟังแต่เต็มดวงว่าเสียงดีลำมวน ว่าสำนวนก็ถูกต้องให้คนยองยกสูง ขอให้สมหมายมุ่งอย่าคุ้มค่าจักอย่าง ลำอันใดยังให้เกิดคนแจ้งเกียรติ หาหน่อยอิงละวันนี้ให้มีชื่อในวงการ ในตำนานหมอลำอยู่เขตดินตอนไกล ไปรับใช้คนยองพ่อป้านาอินแต่ง การแสดงให้ได้เก้าเจ๊เอาใส่บ่หอย เดี๋ยวนี้ต้นโตน้อยไม้ปีหากสิใหญ่ เตรียมสิลำมาใส่สังคมรุ่นต่อไป ก่อนอีนางเสียใจอาศัยทานคนทรง ลดนิยมน้ำขาเสียเสือให้โลกแห่งทอง อาศัยคนย่อยองสรรเสริญให้สูงส่ง ความมันคงแก่กล้าอาศัยทางส่งเสริม ส่งเสริมอาศัยทางส่งเสริมช่วยเพิ่มเติมเด้อสาธาอาศัยป่าอาศัยแม่ มาเสีย ไว้
เอามันเบิดเอามันเบิดมาหลายหลายมาลำเรียงโตนเบิดเออมาหลายโผงแต่บ่ลำไม่นี่ไอ้ฟังเลี้ยงโตน้อยใหญ่เนาะเออย่างเพิ่นอยากนอนมาอีนั่งนั่นวันนี้ฟังใหญ่ขึ้นมาในจะหน่อยเออหาก็สิบห้าปีสิเข่าอันนี้หมอลำปานตะวันเออปานตะวันเพ่งพระจันทร์ยิ่งที่ละยิ่งแต่เสียตาหน่อยตาใหญ่ที่ละยิ่งงามๆเด้อมันเอารับเข้ามาเด้อพี่น้องอยู่ข้างนอกเด้อเอองามในจะหนาบูดขึ้นแหนมหลาย
ไปแล้วเอ้ยแก้มเจ้าไปแล้วสร้างมายามมาแวแม่ไม้พันแยงเป็นแหล่งอนุรักษ์ทำลานธรรมศาสตร์ที่สดสวยสะอาดสดชื่นงามตาสาวหมอลำสิพาไปเที่ยวชมพูตั้งเราแต่บ่หันใครเรานิทานข่าวบาเจียงมีชื่อเสียงแต่นั้นมาสิพาทานไปเบิ่งว่างามบ่เออมื้อนี้หลานสิพาเที่ยวเยี่ยมยามเที่ยวเมืองพ้นทองเมืองเจ้าของเสียงพิณทีมเสียงแคนและหมอลำมามวนน้ำในเลิศทานเวียกและสารก็ลีลำหัตถกรรมตำแทนแดนเขาขาวสาวมาลองเสียงประกาศที่โค้งโค้งลงมาพี่แวยามบ้านขันแยงแกแม่น้ำงามสง่าบ้านแลมองมีความขามของสดสวยมวลมีอุดมด้วยโชคอำนวยสวยโกงามประโทษตำนานว่ามีผู้พาป่าไม้คนไหลเที่ยวชมเป็นดินแดนที่อุดมบ
สมหลายอย่าง มีธรรมศาสตร์ต่างๆมากมายกายกอง จากพ่อเมืองพ้นทองมีใจแลนติดจอ แขกท่องเที่ยวตาบอดมีใจแลนเล่าไทยมีผู้มาผู้ไปค้าขายต่างๆ ต่างๆค้าขายต่างๆส่งสินค้าหลายอย่างก็สะดวกสบาย เปิดเสรีตามใจชอบให้ถูกกฎหมายของภาคของรัฐ ให้มีน้ำใจเทียมทัดสื่อสารสวยงาม เมืองพ้นทองแผ่นดินทำสวยงามลังเบา บอนเป็นอุปาอุเขาเข้าห้องสามัคคีน้ำมือเพิ่มทวีแก่ศักดิ์ศรีสูงส่ง สูงส่งแก่ศักดิ์ศรีสูงส่งความมันคงแก่กล้าบ่ยอมลาลาถอย ฟ้าซาคำใหญ่น้อยบอกว่าคอยเสียงหวาน และปากคันประสานหับก็มวนดีโดยเตา สมเป็นเล่าเลือกองเมืองพ้นทองบ่ตกต่ำ เมืองแสงพินพินแสงแค้นและหมอลำภาคไทยยังมีไว้บ่เสื่อมสูญเสื่อมสูญยังมีไว้บ่เสื่อมสูญยังสืบมูลเมืองหมอลำบ่ยอมให้ตกต่ำเสียงลำ ไทย
เบิดระบบผู้สิลำ มีแต่หมอลำหน่อยบ่นี่.